ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก่อนเฮาจะไปเบิงเด่นต่างๆ ไปเบิงคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ เบิงคำเตือนก่อนคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ มีเขามีรถเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเฮ็ดไปตามสูตรเนาะค่ะคำนวณไปตามสูตรเนาะค่ะ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อวันที่ยี่สิบห้าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ ของแอด <coughs> วิ่นกันแตกสามตัวที่แปดสี่เก้านี่เด้อพี่น้องอ่าเลขติดบนล่างของแอดว่างเจ็ดแปดเก้า เอฟ ซี ส่งให้แปดเก้าหนึ่งวิ่งลูดสี่กับแปดวิ่นกันเข่าที่แปดสี่เก้าแตกสามตัวเนาะค่ะ แตกสามตัวตรงนี้ชนแปด สามเม็ดชนเก้า สองเม็ดแอดว่างสี่กับแปด สี่เก้า แปดแปดแปดสี่เก้าค่ะ ตรงนี้จะชอบวิ่นกันออกเคยมี เอฟ ซี ได้ลักล้านเพิ่นว่าของน้องต้าวางศูนย์กับห้าไม่เกิด ของเซียนสารคามสามกับเจ็ดไม่เกิดนะคะ ชุดนี้เฮาสิลงเป็นเลขเด่นสูตรที่เคยเดินเนาะพี่น้องค่ะขออนุญาตบาดคำแอดจะลงเป็นสองคลิปเนาะค่ะ จะลงเป็นสองคลิปโอ้ยแม่งอันนี้มาน้ำไฟตาหน่อยหน่อยๆนึงมันก็จะมาเห็นหงเถอะพี่น้องหลักหน่วยล่างเดินต่อหลักสิบหลุดเบิดแอดเบิ่งแล้วว่ามีตัวเข่าจักตัวเลยนะคะอ่าอยู่ในเล่มกะหลุดเบิดเลยแอดบริคัดหลักสิบไว้โดนแล้วนะคะหลักหน่วยล่างหลุดไปงวดหนึ่งงวดที่แล้วเข่าเลขแปดคือหกแปดงวดนี้ได้สามหนึ่งสี่เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะหลักหน่วยล่างเนาะค่ะวันนี้สิเอาเป็นชุดเด่นล่างนี่บัดนี้อันนี้หลักหน่วยล่างได้สามหนึ่งสี่เด่นล่างเจ็ดสี่หนึ่งงวดว่างหันหลุดอ่าชนกันอยู่ที่เลขสี่ขึ้นบนสร้างหันพี่น้องนี่งวดที่แล้วชนที่เลขสี่นี่เห็นปะคะชนกันอยู่ที่เลขสี่เลขสี่ขึ้นบนที่สี่เก้านะคะงวดนี้ชนบ่ชนสี่กับหนึ่งที่เด่นล่างเนาะค่ะอันนี้เป็นหลักหน่วยสี่กับหนึ่ง สามสี่หนึ่งสามเนาะค่ะเด่นล่างเดี๋ยวแอดเบิงอีกก่อนมันจะมีเด่นล่างอีกบ่เนาะค่ะ เด่นล่างนะคะ เด่นล่างสามสูตรนี้ชนที่สี่หนึ่งสาม แคปเอาเด้อค่ะ เด่นล่างชุดนี้ชนที่สี่หนึ่งสามเนาะ ขอโทษค่ะ เด่นล่าง ชุดที่สองนะคะ ชุดที่สอง ชุดนี้จะเป็นชุดใหม่ด้วยนี่พี่น้องนะคะ ชุดเก่าเมื่อกี้นี่ที่แอดให้พี่น้องแคปเอาเนาะ อันนั้นคือชุดเก่าเนาะค่ะ เอาแม่กี้เขียนอยู่นี่ว่าหันเอาไปไว้ใส่เนาะพี่น้อง เห็นแล้ว อันนี้เป็นเด่นล่างชุดใหม่เนาะค่ะ ได้สองกับสามเข่าสี่สองได้หนึ่งกับสองเข้าหนึ่งเก้า ได้สามกับสี่เข้าศูนย์สี่ได้ห้ากับหกงวดที่แล้วเข้าที่หกแปด สูตรที่หนึ่งแคปเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้วิ่นกันเนาะ เด่นล่างสูตรที่สองใช้สีส้ม ได้เก้ากับหนึ่งมาหนึ่งเก้าได้สองกับสี่มาศูนย์สี่ได้หกกับแปดมาหกแปด ได้สามกับห้างวดวันจันทร์เนาะค่ะ เดี๋ยวจังเอาเทียบชนกันเนาะค่ะพี่น้องอ่าชุดแรกชุดเก่าชนที่สี่หนึ่งสาม ชุดใหม่จะเป็นจังไดนะคะสูตรนี้ได้หนึ่งกับสี่มาหนึ่งเก้าได้หนึ่งกับสี่มาศูนย์สี่ ได้แปดกับหนึ่งมาหกแปดงวดนี้ได้สามกับหก อ่าสูตรนั้นมีสามอยู่สองสูตรเนาะค่ะ ถ้าเทียบชนกับสูตรนี้สามจะมีเท่าเท่ากับสี่สูตรแล้วพี่น้องลงหกชุดหกสูตร มีสามอยู่สี่แล้วเนาะค่ะ มีสามอยู่สี่ตัว เอาพี่น้องแคปเอาเด่นล่าง อ่างวดที่แล้วเด่นล่างเอาเข้านับมาตั้งแต่งวดหนึ่งเก่าเนาะ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสี่สูตรที่สองได้เก้ากับหนึ่งสูตรที่สามได้หนึ่งกับสอง ผลออกที่หนึ่งเก้าชนหนึ่งสามตัวมาหนึ่งเก้า งวดต่อมา สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสี่สูตรที่สองได้สองกับสี่สูตรที่สามได้สามกับสี่ ชนสี่เม็ดเดียวมาศูนย์สี่ล่าง งวดว่างหันสูตรที่หนึ่งได้แปดกับหนึ่งสูตรสองได้หกกับแปดสูตรสามได้ห้ากับหก ชนหกกับแปดกอดข้อกันออกที่หกแปด งวดวันจันทร์นี่สูตรที่หนึ่งได้สามกับหก สูตรที่สองได้สามกับห้าสูตรที่สามได้แปดกับเก้าชนที่เลขสามเม็ดเดียว ถ้าไปบวกกับตัวนั้นมันจะเท่ากับว่าเฮามีสามอยู่สี่สูตรเนาะ ค่ะ ฟันเด่นล่างไว้ที่เลขสามนะคะ ที่เลขสามหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องที่เด่นล่าง สิมาบ่เนาะค่ะ เอาเอาโทษด้วยพี่น้อง เด่นล่างฟันไว้ที่สามหนึ่งสี่เนาะค่ะ เดี๋ยวได้แอดขออนุญาตเขียน เก็บงานออกไปนั่ก่อน เด่นล่างนะคะ สามหนึ่งสี่ขีดเส้นใต้ไว้ที่เลข สามเนาะค่ะ ที่นี่เป็นชุด หลัก เดี๋ยวนะ หลักสิบบนสูตรใหม่งวดที่แล้วเดินแต่ไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันสามงวดหนึ่งแอดก็เลยบ่เอาลง เนาะค่ะ สามงวดบ่เอาลงพี่น้อง ปรากฏว่าเดินต่ออยู่ที่เลขสี่ นะคะ ที่เลขสี่ ที่นี่นะคะ หลักหน่วยล่างงวดที่แล้วหลุดจ่อยบ่มีเก้ามีแต่แปด มีแต่สี่แปดเนาะค่ะ งวดนี้อันนี้คือหลักสิบอันนี้คือหลักหน่วยเอาพี่น้องแคปเอา แคปเอาหัวข้อมานำเวลาเฮาเบิ่งเฮาจะได้รู้ว่ามันเป็นงานของอันใด หลักสิบสองแปดเก้าหลักหน่วยแปดห้าศูนย์จะมาให้เห็นบ่ค่ะ แคปเอาเนาะพี่น้อง เด่นล่างสูตรเก่าสองสูตรเนาะ งวดที่แล้วประกบคู่เข้าที่หกแปด นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันจะเดินจะลุดจังสี่เนาะค่ะ ไอ เอฟ ซี ก็ว่าแอดเอาลงให้เบิ่งแน่ สิเลือกเอาดอกงวดที่แล้วลงหกกับห้าเข่าหกซะงั้นพี่น้อง แล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่สองได้แปดกับสี่ อ่าประกบคู่กันได้ที่หกแปดเลย งวดนี้สูตรหนึ่งได้หากับสี่สูตรสองได้เจ็ดกับสามล่าง ล่างเท่ากับว่าเฮาลงมาอยู่นี่ อ่าหกเจ็ดแปดแปดสูตร ล่างเด่นสามอยู่ห้าสูตรพี่น้อง เนาะค่ะ ฟันสามได้บ่นี่พี่น้องว่า ฟันสามเม็ดเดียวไว้ก่อนที่ล่าง อ่าของเฮาเคยชนเจ็ดสูตรหลุดก็มีเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเอาเบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แอดเองก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันสิมาที่ตัวใด อ่าเราก็จะเป็นเด่นบนล่างบัดนี้เนาะค่ะ มันจะมีเด่นตัวเดียวหลายสูตรที่แอดบ่ทันลงนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นเด่นล่างกับเด่นบนล่างเนาะชุดบนเอาไว้ลงชุดพร้อมชุดเต็มเนาะค่ะ อ่าเด่นบนล่าง เอาเด่นตัวเดียวออกไว้ก่อนเนาะค่ะ เด่นบนล่างสูตรเก่า สูตรที่หนึ่งยังไม่หลุดเดินยาวๆสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดติดยังไม่หลุด อ่าสามสูตรนั้นมีสี่สองโตเนาะค่ะ สูตรนี้มีสองกับสี่ อ่าสูตรนี้ที่คู่กันเนาะค่ะที่คู่กัน กับสูตรนี้แต่มันเต็มใบเต็มชนกันที่เลขสอง ที่เด่นล่างเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เด่นล่าง พี่น้อง สามสูตร โอ้ อันนี้เด่นล่างอันนี้มันเด่นบนล่างเนาะค่ะ อ่าสองสูตรนี้ฟันออกไปก่อนเด่นล่างอย่างเดียวนี่เนาะ ชนที่เลขสองนะคะ ชนที่เลขสอง ค่ะพี่น้องแคปเอาแล้วเนาะอันนี้มันเป็นเด่นบนล่างแอดเอาเขามาใส่กันว่างั้น เนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเด่นบนล่างกันบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะคัดเอาออกจากม้วนนี้ล่ะค่ะที่เอาไปจับเป็นชุดเต็มเนาะค่ะ เด่นบนล่าง สูตรที่หนึ่ง อ่าสูตรนี้แอดลงให้เบิ่งงวดว่างหันเนาะค่ะสี่กับสามพี่น้องจะเห็นอยู่แล้วก็ อ่ามันจะเป็นสี่กับสามเก้ากับสามเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ สูตรที่ลงคู่กันว่างหันนะคะมันประกบคู่กันเข้าอยู่ที่สี่เก้าแอดจะลงวันที่ให้ถูกต้องไว้อยู่ นะคะวันที่ที่ลง อ่าสี่กับเก้านี่มาเด่นทั้งสองตัวแต่กอดคู่กันไม่ได้ชนเก้ามาหนึ่งเก้าบ่ชนออกศูนย์สี่งวดที่แล้วกะชนสามบ่มาเห็นบ่ค่ะ ประกบคู่กันเข่าที่สี่เก้าที่เด่นบนล่าง เอาพี่น้องบัดนี้ชนกันอยู่ที่เลขศูนย์สิมาอีกบ่อ่ามีสูตรนี่ชนแล้วบ่มาก็ได้เห็นบ่ข้างบนชนสามนะคะแล้วก็มาชนเก้า มาชนเก้าเก็บเสียงให้ด้วยเด้อ ชนเก้าแล้วก็มาชนสามนะคะ อ่าเด่นบนล่างสูตรที่สามสูตรตัดสินกันนะเห็นบ่ค่ะสี่สามเก้าสามสี่ห้า มาที่เก้าสี่นะคะ มาที่เก้าสี่ แล้วก็สองสูตรนี่คนละสูตรคนละวิธีทำได้นี่พี่น้องแต่ว่าตัวเลขชนกันเห็นป่ะค่ะ นี่ ชนกันที่เลขศูนย์สามสูตรที่เด่นบนล่าง อันนั้นมันชนอยู่ที่เลขสามหนึ่งสามสี่ฟันสามไว้เม็ดเดียว สามศูนย์จะได้ป่ะนี่พี่น้องอันนี้คือชุดตัดสินนะคะ ว่างหันมันชนกันเด่นบนล่างนี่ อ่าข้างล่างมันจะเป็น หกแปดข้างบนสี่เก้านะคะประกบคู่ได้ถึงแต่สี่เก้าเนาะว่างหันหกมาสี่มาอยู่ อ่าเก้ามาอยู่แต่ว่าได้แต่สี่เก้าคู่เดียวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเอาสี่สูตรใส่กัน เนาะค่ะ งวดนี้เด่นบนล่างชนกันที่เลขศูนย์ สามสูตรนะคะ เลขหกอยู่สูตรเก้านั่นก็มีอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ มีบ่ นะคะเดี๋ยวแอดจะคัดออกนี่แหละเนาะจังว่าชุดเต็ม อ่า ศูนย์ ฟันไว้ก็คือสามจับคู่เดียวขอหลอกกับศูนย์สามสิมาบ่พี่น้อง อันนี้เป็นชุดเด่นบนล่างเนาะค่ะ เป็นชุดเด่นบนล่างอ่าชุดต่อไปจะเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มกับเด่นตัวเดียว หลายสูตรเลยนะคะ ชุดเด่นบนแล้วก็ชุดเต็ม นะคะ เด่นตัวเดียวแอดเอาลงให้หลายสูตรที่มันสิเดินต่อบ่งวดนี้เฮาจังไปว่ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ พอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ